กดเข้าไป บีๆ เข้าไปครับ งุ้มเด็ด
มาเด้อครับ มื้อนี้แม่บ่าวไมค์เพิ่นสิพามาเฮ็ดหมกไข่ปลาอิตู๋ครับ ก่อนอื่นเราก็มาตำพริกหอมแดงหัวสิงไคก่อนเลยครับ มุ่นอุ้ยปุ้ยแล้วเราก็มาตักใส่ไข่ปลาเราเลย ปรุงด้วยแป้งนัวผงชูรส เกลือจักหน่อย น้ำปลานำครับ ใส่ใบผักอีตู่เพิ่มความหอมดับคาวอีกครับ จากนั้นเราก็ทำการหยุมๆๆให้เข้ากันเลยครับ เข้ากันดีแล้วก็แบ่งวางใส่ใบตอง ห่อให้เป็นหมก เตรียมเอาไปนึ่ง ห่อเรียบร้อยก็จัดวางใส่ซึ้ง ทำการปิดฝาท่าจนสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม มาเด้อครับเด้อ แซ่บๆนำกันกับเมนูหมกไข่ปลาอิตู๋ พายติบข้าวมากินข้าวนำกันเด้อครับ บัดนี้ครับ แซ่บๆครับผม
มาครับ มาครับ เรียบร้อยครับผม มาซีมนำกันครับผมมื้อนี้ โอ้ ไข่ปลานะครับผม โอ้ ไข่ปลาใส่ขี้ปลา แต่ว่าหมกนี้มีแต่ไข่นะครับ บ่ได้เอาอันโตไส้ปลามานำ หมกนี้สิเป็นหมกไข่กับพุงปลานะครับผม ติดมา มาครับ ซีมนำกันแซ่บๆครับผม ใช่ละ มาเปิดกล่องข้าว เปิดกล่องข้าว มาเลยครับเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับ โอ้ย <coughs> ย้านบ่ได้เอฟเฟกต์ทางหลัง โฮมควันเจ้าของอยู่บัดนี้ <laughs> ความบ่เห็นเด้ อยู่ซื่อๆอยู่ควันก็ได้ มาครับ จ้ำลงไป จ้ำลงไป เปิดคำแรกกับพุงปลาครับผม แซ่บๆ ให้พี่ให้น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาเล่นนำบ่าวไมค์เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับ แซ่บๆนำกันครับบัดนี้ เหนียวดีนะครับ เหนียวนุ่ม พุงปลา ตามด้วยไข่ครับ กดเข้าไป บีๆเข้าไปครับ งุ้มเด็ด บ่ครับ แซ่บมันดีหลายครับผม มื้อก่อน <coughs> มื้อก่อนนี่เฮ็ดใส่กระทะนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดเป็นแบบเป็นหมกใส่ใบตอง ทีแรกว่าสิปิ้งเอา ย้านใบตองไหม้นะครับ เพราะว่ามันมัน อันน้ำมันมันสิออก ใส่เตามันสิไหม้ใบตองก่อน เทิงย้านบ่ทันเวลาครับผม มันเลิกก่อน <laughs> ก็เลยได้เฮ็ดแบบนึ่งเอานะครับผม แต่ว่าก็แซ่บคือกันครับ ครับ สุดยอดเลย ครับ มาต่อ ว่างหั้นเมมเต็มอีกแล้ว <laughs> ตัดแล้วลืมลบออก ครับ หมักโดนครับ มันหลายครับ เป็นจั่งใดแหน่น้อครับเนาะ ฝนอยู่ทางบ้าน พี่น้อง ฝนดีคือทางพี้อยู่บ่ครับ เที่ยวตกอยู่เบิดมื้อ แล้วก็แดดแล้วก็ตก <laughs> จักอากาศทรงใดนะครับเนาะ ครึ้มอยู่หั้นร้อนร้อนมื้อนี้ก็ดาย แซ่บหลายครับ ครับ แล้วคลิปนี้บ่าวไมค์ขอฝากไว้เท่านี้ ขอลาไปกับหมกปลา หมกไข่ปลา หมกขี้ปลาแซ่บๆ นะครับผม เดี๋ยวมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะ คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาแวะเบิ่งแวะชมบ่าวไมค์เนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอ อะไร ใส่ <laughs> ครับ ขอฝากไว้ตัวนี้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง รักษาสุขภาพแหน่เด้อครับเด้อ ช่วงนี้ยุงลายหลายๆ ระวังไข้เลือดออก เบิ่งแยงกันเอานะครับ พ้อน้ำมื้อใดก็ขวมถิ่มนะครับ ยุงลายหลายๆ ไปไข่นำบ่อ นำหนอง น้ำโหงนะครับ ช่วงนี้ โหงนำกระโปกกระแอ่งไป ขวมถิ่มครับ ย้านยุงไปไข่ ไข้เลือดออกขนาดถีบอยู่ทางใดก็ได้ครับผม รักษาเนื้อรักษาตัว ปลอดภัยเบิดทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแฮงครับ